อะไรครับ
มาจิ้ม มา
เลือกไก่ ได้เลยครับ
พิซซ่าค่ะ
ต้มเครื่องในไก่แล้วนี่เนาะ นี่ไก่เฮา คั่วก่อน คั่วก่อน เครื่องในไก่ โอ้ หั่นใส่ก่อน ฮอตเขาจะบ่ขายหัวบ่ฮะ โอ้ ฮ้อนๆ เลยครับ เอาไก่ลงใส่ นี่ไก่เฮาเตรียมไว้แล้ว ลงไป กับข้าวแลง กับข้าวแลงนะครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่เหรอ ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ต้มไก่ครับ ต้มไก่
เหรอครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ยังไม่ได้
อร่อยแน่ๆ นะครับ แน่ใจเหรอ มันจะอร่อยอะ
เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยเนี่ย หลาย กินหลายคนเนาะ เอาไว้ผัดกันหน่อย ผัดกะเพรา ดอกเยอะๆ แน่ครับ ต้มไก่ โอเค เดี๋ยวรอก่อน หม้อกำลังเดือดเลยครับ ต้มไก่ ต้มไก่ ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ยามแลง ยาม ต้มไก่ใส่ใบมะขาม ใบมะขามหน่อย อร่อย
เมื่อกี้น่ะน้องทำแบบเนี้ย
มา ไม่มีใครอยู่เลย โอ้ ไม่มีใครเอาเด็กเลยแบบเนี้ย
ตักต้มไก่ ต้มไก่
สาวน้อย
ต้มไก่ครับ หอมแล้วหอมแล้ว
หัวตกเลยเจ๊ เจ๊
อืม
ปากกันนะเนาะมันปวดแขนเลยมันก็มันยังเลย ข้าวคั่วหนูบ่บาน
แซ่บบ่ไปเลยฮะ
หลายบ่
หมูสามตัว
กินขนาดนี้คิดว่าไม่แซ่บหรอ
เอามาสุกบ่
อืม